สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน อ่ะสวัสดียาม เช้าๆหรือว่าเที่ยงเนาะ ก็ <coughs> วันนี้ก็ขึ้นเขานะครับสิ ขึ้นเขาไปตามหาเห็ด เห็ดขอนเห็ดบดนะครับพี่ซีเนาะ ไม่รู้ว่าออกหรือเปล่าเนาะ ขึ้นไปดูนะครับพี่ซีได้ ได้ยินชาวบ้านเนาะพูดว่า เห็ดขอนออกเนาะ ก็ขึ้นไปดูนะครับพี่ซี โอ้ยไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับพี่ซีเนาะไปกับ น้องหมาสามตัว <sighs> เอาร้อนครับพี่ซี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เดินขึ้นเขานี่ ร้อน โอ้ย ไม่ได้ขึ้นตั้งนานนะครับพี่ซีเนาะเหนื่อย หายใจหอกแหกหอกแหกเลยครับพี่ซี บรรยากาศก็ครึ้มนะครับพี่ซีเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ย ตามหาเห็ดนะครับพี่ซีเนาะ หาอยู่หากิน หาเห็ด ไปเรื่อยๆนะครับพี่ซี มาประมาณ บ่ายสองบ่ายสามเนาะค่อยกลับนะครับพี่ซีเนาะเพราะว่าวันนี้นี่ จะได้ไปกรีดยางนะครับพี่ซีเนาะอยู่ที่บ้านกกอก เนาะ ไม่ได้ขึ้นหลายวันนะครับพี่ซี มันเหนื่อยนะ ทางเดินก็จะไม่เป็นทางเดินนะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่า ไม่ได้ขึ้นมาตั้งนานเนาะ ก็ชาวบ้านก็ ไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่ดูแล้ว เฮ้ย เหนื่อยครับพี่ซี ดีครับพี่ซีมันยังมี ลมพัดช่วยเย็นๆอยู่นะครับพี่ซีเนาะ เดินขึ้นมานี่เหงื่อออกเลยครับพี่ซี ไปกับน้องหมา สามตัว ไม่รู้มันไปไหนแล้วน้องหมาผมนู่นอยู่นู่นเนาะ มีเจ้าการ เจ้าขาวเจ้ารอดเนาะขึ้นมาด้วยเนาะ สามตัว เอาน้องหมาไปเป็นเพื่อนครับพี่ซีวันนี้ โอ้ ไม่ได้ขึ้นมาตั้งนานครับพี่ซี ทางก็รกเนาะ กลัวครับพี่ซีกลัวอย่างเดียว กลัวเห็บนะครับพี่ซีเนาะ เห็บมันจะอยู่หลังเขานี่ เห็บตัวเล็กๆนะครับพี่ซี มันเยอะ ก็ เดินตามทางนี่ครับพี่ซีเนาะ ไม่ได้เดินไม่เดินตามทางโอ้โหงานเข้าเลย นี่ก็ไม่แน่นะครับพี่ซีเนาะเห็บ เยอะนะครับพี่ซีปีนี้ ผมไม่ได้ขึ้นเขานี่ นี่ สองเดือนแล้วมั้งครับพี่ซี เหนื่อยครับพี่ซี ป่าก็ ต้นไม้ต้นอะไรยังเขียวอยู่นะครับพี่ซีเนาะ ธรรมชาตินะครับพี่ซี โอ้ ธรรมชาติเนาะ สุดยอดเลยครับพี่ซี โอ้โห ปวด แข้งปวดขาเลยนะครับพี่ซีเนาะขึ้นเขา แล้วก็ขึ้นมา ถึงหลังเขาแล้วครับพี่ซี โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรครับพี่ซีเนาะมันเหนื่อยเนาะ ก็ขึ้นมาก็เดินผ่านขึ้นมาตรง น้ำตกนะครับพี่ซี น้ำก็ใกล้จะแห้งหมดแล้วล่ะครับพี่ซีเนาะ พอได้ดื่มครับพี่ซีพอได้กินเนาะน้ำก็ ตอนนี้ผมก็ ขึ้นคนเดียวครับพี่ซี ช่างพงก็ขึ้นไปตัดหญ้าอยู่ที่ ไร่ภูกระปาดเนาะส่วนผมก็เมื่อเช้าก็ขึ้นไปหยอดน้ำกรดอยู่ที่ไร่ภูหลวง หยอดเสร็จขึ้นมาก็ลงมา กินข้าวกินน้ำก็ขึ้นเขาแล้วครับพี่ซีเนาะ โอ้ ไม่รู้จะจำทางได้หรือเปล่าครับพี่ซี เพราะว่ามันรกจริงๆครับพี่ซีเนาะ ไปตามถนนหนทางนี่แหละครับพี่ซี มันจะ ไม่หลง น้องหมาผมก็ ไม่ได้ขึ้นเขานี่หลายวันนะครับพี่ซีไม่ใช่หลายวันเนาะเป็นเดือนสองเดือนเนาะ ก็โน่นแหละ ไม่รู้ไปไหนมา เห็นวิ่งอยู่ครับพี่ซีตะกี้นี้ โอ้ยช่างพงก็ตัดหญ้า ส่วนผมก็ขึ้นเขา เลาะ ชมบรรยากาศเลาะหาอยู่หากิน ตามหาเห็ดขอน หรือว่าเห็ดบดนะครับพี่ซีเนาะ ไปดู ไปดูนะครับพี่ซีว่ามันจะออกหรือเปล่า ถ้าออกนี่ มีคนเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า มันเคยออกครับพี่ซีขอนนั้น หรือว่าเขาเอาหมดชาวบ้านเอาหมดหรือยังเนาะก็ไม่รู้นะครับไปดู ต้องไปดูนะครับพี่ซี อีกไกลครับพี่ซีเนาะกว่าจะถึงขอนเห็ด ถ้าเห็ดออก เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ดู อ่าครับก็ถึง เหลืออีก ไกลพอสมควรครับพี่ซีเนาะ ขึ้นถึงหลังเขาแล้วก็ไม่รีบนะครับพี่ซี ไม่รีบเดินเท่าไหร่มัน ตอนขึ้นเขาตอนขึ้นนี่โอ้โห รีบเดิน เป็นทางครับพี่ซีเนาะ ทางนี้แหละผมเคย เดินบ่อยที่สุดนะครับพี่ซีเนาะ ไอ้ตะการ เจ้าขาวไม่เห็นนะครับพี่ซี ขึ้นมาด้วยก็ไม่เห็นแล้วไอ้เจ้าขาว นี่ครับ ก็ โอ้ ขนาดนั่งพักตั้งนานนะครับพี่ซีเนาะยังเหนื่อยอยู่นะครับพี่ซี ถ่ายไปทางนี้นะครับพี่ซีเนาะ ลงไปด้านนี้นะครับพี่ซีเดินไปตรงนี้เนาะ จะเป็นห้วยนะครับพี่ซีเนาะบ้านผมเรียกว่า ห้วยแค่ สงสัยแต่ก่อนจะมีจระเข้เนาะ แต่เดี๋ยวทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับพี่ซี อยู่แถวบ้านผม โอ้ บรรยากาศครับพี่ซี ตอนผม ลงมาจากสวนยางเนาะครับพี่ซีเนาะ ฝนปล่อยๆครับพี่ซี วันนี้นี่ ดู ดูข่าวทีวีครับพี่ซีเนาะ รู้สึกว่าฝน ฝนจะตก เอาว่าฝนจะตกนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ตก เอาครับก็ วันนั้นนะครับพี่ซี วิกที่แล้วเนี่ยขายยางพารานะครับพี่ซีเนาะ ก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับพี่ซี ขายยางพารา ก้อนถ้วยเนาะ ได้โลละสามสิบกว่าบาทสามสิบเนาะ สามสิบเก้าสิบนะครับพี่ซี ก็ ยังดีครับพี่ซีเนาะมันไม่ลง อยู่ที่ราคาสามสิบก็โอ้โหน้องหมาผมเห่าอะไร อืม สงสัยไปดู มันเห่าอะไรครับพี่ซี ฟังเสียงน่ากลัวนะครับพี่ซี มันเห่าอะไรครับ อุ้ย อุ้ยมันเห่าอะไร เห่าอะไรครับพี่ซี โอ้โห น่ากลัวครับพี่ซีเสียว เอาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ